ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แม่ค่ะวันนี้เจอน้องกามินแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแทนน้องๆเลยนะคะ ที่แบบว่าเขาเรียกว่าแฟนๆน้องอ่ะ มาต้อนรับน้องกันทุกๆคน เขาคงแบบว่าดีใจมากๆนะ ที่แบบว่ามาเที่ยวเมืองไทยเราได้การต้อนรับอย่างดีเลย
ค่ะ เจอตัวจริงแล้วสวยกว่าใน
สวยกว่าค่ะ
TikTok ค่ะ
น่ารัก
แล้ววันนี้ชาลีบอกอะไรกับแม่ไหมคะฝากอะไรมาไหม
ชาลีบอกฝากมาดูแลน้อง มารับน้องแทน แต่ว่าก็เหมือนกับว่ามาแบบอยู่ห่างๆนะ น้องจะได้แบบสบายใจ แต่ว่า ได้เจอเลยค่ะ ได้กอดด้วย
ค่ะ คำถามสุดท้ายแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ไหมคะเห็นอย่างนี้
อันนี้ใช่ไหมคะ แม่ว่าแล้วแต่บุพเพสันนิวาสนะ
อ่า ค่ะ โอเค
เย็นนี้มีโอกาสทานข้าวกับแน็กไหมคะ
เดี๋ยว ต้องอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามีแล้วเดี๋ยวคุณแม่บอก
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราอัปเดตนะคะคุณแม่
ได้ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ